Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูผัดมัคคารีใส่หมูนะคะ ผัดดอกมัคคารีนะคะ เราไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ มีดอกมัคคารีนะคะ ก็หั่นแล้ว หมูสไลด์หั่นแล้วนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาล ผงปรุงรสดี เกลือนะคะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ไปตามชมนะคะ ตามชมวิธีการทำนะ ว่าเราจะทำยังไงให้ผัดมัคคารีออกมาอร่อย ไปตามชมนะคะเพื่อนๆ ตามเพื่อนเราก็มา ดูการทำผัดมัคคารีนะคะ ก่อนอื่นเราเทน้ำมันลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึง เกลือนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ ใส่ลงไป กระเทียมสับเจียวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะเจียวกระเทียมสับให้เหลืองพอเหลืองนะ ใส่หมูนี่นะคะ ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นสไลด์ไว้ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ค่ะเพื่อนพอเนื้อหมูสุกได้พอประมาณใส่บล๊อกโคลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเหยาะน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็อบบล๊อกโคลี่ให้นิ่มนะคะเพื่อน ปิดลงไป ปิดฝาไว้ก่อน ค่ะเราก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆผัดบล๊อกโคลี่ นี่นะคะ ตาสวยงาม เราก็ปรุงรสเลยนะเพื่อนๆก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยเกลืออีกนิดนึง ประมาณนี้ ผงปรุงรสดี น้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากัน ก็ชิมรสเนาะเพื่อนๆ ชิมกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆปิดแก๊สเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับผัดบล๊อกโคลี่วันนี้ใส่หมูนะคะ ถ้าเพื่อนชอบเมนูนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับเมนูนี้พี่ศิริก็ ต้องขอตัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.